สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นหยัง
โอ้ยสิไปไสนี่สิไปไสนี่
โอ้มาทุ่งนา
บ่
ครับ
โอ้
เป็นยังไงรถไปวุฒิซ่อมไป
ได้คำตอบแล้วจะเอาคำตอบแบบไหน
ทางไหนคืนซากบ่
พอดีเลยเนี่ยโทรมาเนี่ยพี่วุฒิแกโทรมาเมื่อกี้นี่เอง
บ่
เอาให้ทายว่าให้ทายว่าจะได้คำตอบแบบไหนเอา
ถ้าทายผมก็ว่าซ่อมมันละ
<laughs> ได้พี่วุฒิบอกให้ซ่อมพี่วุฒิบอกว่าเช็คไปหมดแล้วเช็คไปทางบริษัทเช็คไปทางอะไรแล้ว
อ่า
มันบ่คุ้มมันบ่คุ้ม
ครับ
ฝากถึง FC พี่ๆน้องๆ FC นำที่รอฟังคำตอบ แล้วก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่คืนนั่นคืนนี่คือนี่แหละเหตุผลของเพิ่นคือมันบ่คุ้ม
อ่า อ่า
ครับที่ตอนนี้ก็เก็บรวบรวมอะไรมาไว้ละรวบรวม
โอ้
ฝาหน้า ฝาหน้านี่ฝาหน้า แกตัดสินใจแล้วแกบอกว่าซ่อม
ซ่อมแล้วคันคืนซากเฮาก็ต้องหาเงินดาวคันใหม่เนาะ
ซ่อมผมก็จะได้ แน่นครับนี่แหละกะ ให้ FC เข้าใจนำว่าถ้าคืนทุนน่ะถ้ามันบ่คุ้มแล้วเฮาก็ต้องไปหาเงินมาดาวน์รถแม่นบ่
แมน
ถามว่าเงินมาดาวน์รถก็บ่แม่นว่าเฮาดาวน์แล้วเฮาสิได้รถปั๊บมันก็บ่แม่น
อืม
บัดเขาก็ต้องเช็คประวัติเฮาอีกว่า เป็นหยังคือ ประวัติเก่าอ่ะรถมันคือส่งงวดบ่หมดเขาก็ต้องเฮาคือเก่า
อ๋อ เริ่มซ่อมตอนไหนนี่
นั่นแหละ เป็นธรรมดาเด้ ฮะ
เริ่มซ่อมตอนไหนนี่
เดี๋ยวจะส่งเรื่องบัดนี้ผู้ได้คำตอบแล้วก็ ผู้ก็สิแทงเรื่องให้ประกันเลยว่าซ่อม ประกันก็สิเขาก็สิ ส่งเรื่องให้ร้านตัวแทนจำหน่ายอะไรแล้วก็ส่งเรื่องเข้าศูนย์ ที่ว่าเบิกอะไรศูนย์จากศูนย์ไหนเขาก็แทงเรื่องเข้าศูนย์นั่น
อ๋อ ผมว่ามาช้าตรงเบิกอะไรนี่แหละอีกนี่
เพราะว่า ใช่ใช่มันจะช้าต้องเบิกอะไรผมถึงบอกว่า คำตอบในการซ่อมหรือคืนซากมันต้องไวไง
อืม
แต่พี่วุฒิแกเช็คนานไปหน่อย
ผมว่าอะไรเนี่ยนานอยู่นะดูไปแล้ว
เช็ค อะไรฟอร์ดอะ เหมือนอย่างที่เรารู้อะเนาะ
อืม
แค่คิ้วหน้าของคันที่เสียขับ
ครับ
มันยังเบิกไม่ได้ แต่ว่าของพี่พุทธอะ
เออ
เช็คจากทางเขาแล้วเขาบอกว่าอะไรมีหมด
อ๋อ
อะไรมีก็อาจจะ เขาก็คงไม่อยากจะเสียเวลาในการชดเชยค่าเสียเวลามากเท่าไหร่หรอกเราก็ เรา
ครับ
เพราะว่ามัน ถามว่ามันซับซ้อนไหมมันเยอะไหมรถพี่วุฒิก็ อยู่ระดับปานกลางอ่ะนะ นี่
ปานกลาง
ครับนี่ก็เก็บมารวบรวมกัน
อืม
เก็บมารวบรวมไว้เราจะได้เวลาเราเช็คอะไรเราก็จะได้หาง่ายๆว่าตัวไหนมั่ง
ข้างหลังนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลยไม่ต้องข้างหลังเดี๋ยวผมเก็บงานพวกแบบ ขัดสีขัดอะไรเคลือบไม่ใหม่หมด
อ๋อ
ก็ทำให้มันดีไปเลยไหนๆก็เข้ามาอู่แล้ว
ครับ
อย่างพวกเหลืองๆเราก็ขัดออกแค่นั้นเนี่ย
อ่า
ข้างหลังไม่เป็นไร ข้างหลังตัวถักแล้วก็ประตูสี่บาน ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
ประตูก็ไม่เป็นไรเลย
ยอมรับว่ามันแข็ง ไม่ยอมรับว่ามันแข็งจริง
เออ
นี่คือร่องประตูเราก็ดูที่ร่องประตูใช่ไหม
ครับ
ปิดก็ปิดง่ายเหมือนเดิมนิ่ม อันนี้ร่องประตูก็ได้ไม่เข้าเลย
อืม
โครงสร้างข้างหน้ามันยอมรับว่ามันแข็งจริง
ครับ
ดูโครงสร้างก็เหมือนจะไม่แข็งแต่โคตรแข็งเลย
บอก
เนี่ยไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
เนี่ยพวกนี้ไม่ใช่ปกติถ้ามันเข้าพวกนี้รอยตะเข็บพวกนี้จะแตกหมดเลย
ครับ
เนี่ยตะเข็บในยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหม
อ๋อ
เชื่อเลยอะ
คือเนาะ
ว่าฟอร์ดยอมรับว่าความแข็งแกร่งตรงนี้เขาทำมาได้มาตรฐานดีมาก
ยอมรับว่าแข็งอ่ะเนาะ
ใช่เนี่ยขนาดข้างนี้โดนกระแทกนะเนี่ย
ครับ
ตะเข็บไม่มีรอยแตกรอยปีเลย
โอ้
แบบเนียนเหมือนเดิมกิ๊บอะเนี่ย
ครับ
คือข้อดีของการที่ตะเข็บไม่แตกเราไม่ต้องมาแตะต้องมันไง
อืม
อย่างตัวนี้เราก็เก็บงานได้เลยเนี่ย พวกเนี้ยเราขึ้นมานิดนึงเราก็เก็บงานได้เลย
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันอยู่กับตรงที่เป็นรอยกาวอยู่แล้วรอยที่เขาซีลกาวไว้อะ
ครับ ครับ
พอรถออกมาจากศูนย์ก็ต้องซีลกาวหมดใช่ไหม เราก็แค่
อ่า
เอาตรงนี้ขึ้นนิดหน่อยตรงที่ มันยุบเนี่ยเราก็ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ซีลกาว ทำงานสีได้เลยเนี่ยไม่เข้าเห็นไหมไม่มีเข้าเลยรถพี่วุฒิ ตัวไม่เสียยอมรับเลยว่าแข็งจริง
เออ
เราก็ได้คำตอบกันแล้ว
เอาพี่แล้วยางได้ยางใหม่ไหม
ยางหน้าคู่หน้าเสนอให้ใหม่
เออก็ต้องใหม่เลยเนาะ
ได้เสนอเพราะว่า มันเกิดจากมันมีรอยที่เกิดจากการเฉี่ยวชนด้วยไง
ครับ
มันมีรอยที่เกิดจากการเฉี่ยวชนด้วยก็เราก็เสนอแต่ว่ายางหน้านี่เขาไม่ได้ให้เราเต็ม 100% นะ
อ้าว
เรากับเจ้าของรถต้องจ่ายคนละครึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นเงื่อนไขของทุกประกันอยู่แล้ว
เหรอ
ยางหน้ายกเว้นกรณีล้อแม็กเขาก็จ่ายเต็ม
อ๋อล้อแม็กจ่ายเต็ม
ใช่แต่ถ้าเป็นยางอ่ะ คือการเสื่อมสภาพของยางมันต้องเสื่อมสภาพอยู่แล้ว
อ๋อ
เนื่องจากเราใช้งาน
ครับ
เพราะมันแตกกับพื้นถนนแต่ คือทุกที่อ่ะเขาจะมีเงื่อนไขเลยถ้าเกิดยางเกิดความเสียหาย เจ้าของรถกับประกันก็คือคนละครึ่งก็คือ50-50
อืม
เขาจะไม่จ่ายเต็มเรื่องยาง
ครับ
แต่ถ้าเป็นอะไรชิ้นส่วนอื่นๆเขาก็รับผิดชอบให้เราหมด
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีปัญหาเรื่องยาง
ครับ เป็น
แล้วนี่ไปเขาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
เราอยู่ไหน
คนต้นไม้อยู่
เอาเหรอ
ครับ
เอาชูกลับมางานคาราบาวแล้วบอก
กลับแล้ว
อ๋อ ไอ้จันโอขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ โยนดินอยู่
เออก็ดีเพราะว่ามันจะได้เป็นคนของเราหมดเนาะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปวิ่งจ้างลูกน้อง
แกะหรือยังเนี่ยแกะวันไหนนี่
นะ
แกะวันไหนนี่
แกะอะไร
เอาแกะอุปกรณ์ดี
ของผมก็ น่าจะเป็นหลังสงกรานต์ผมน่าจะลงมือเลย เพราะว่าถ้าลงมือไปตอนนี้ครับไม่ทัน ผมต้องรออะไรมาด้วย
อ๋อ
เพราะว่าใช่เพราะว่ามันจะสงกรานต์แล้วไงแล้วทีเนี้ย สู้เราลงทีเดียวเลยดีกว่า
อ่า
เพราะว่าถ้ารื้อไว้มันก็แบบ อะไรมันจะกองอ่ะไม่ว่าหรอก
ครับ
มันจะไม่มีที่เก็บ แต่
รออะไรมาก่อนใช่ไหม
ถ้าเราเอาไปเข้าซองใช่มันต้องเข้าซองที่จับ ซองที่ใช้จับดูช่วงล่างด้วยอ่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ ทำการรื้อทีเดียวก็คือช่างตัวถังเขาจะเดิน เอารถอ่ะไปไว้ที่ ตรงดึงตัวถังอ่ะ
อ่า
แล้วก็เขาก็จะรื้อทีเดียวเขาจะได้รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะจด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 เพื่อที่จะส่งเข้าไปที่ประกัน
ครับ
ก็เป็นอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปอีก มันจะได้ง่ายขึ้นมันจะได้เร็วด้วย
เอาเนียบๆเลยเด้อพี่เด้อ
เออ
เอาเนียนๆเลยพี่
รถบ้าน หรือว่ารถในคนในครอบครัวเรายังไงก็ต้องเอาให้ดีที่สุดอ่ะ
เออนั่นแหละ แล้วแอร์แบ็กพี่ใส่เองเหรอ
ผมใส่เอง
เอาแอร์แบ็กก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่หมด
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยแอร์แบ็กอะ
เอามันใส่
เบลนี่ก็เปลี่ยน
ไม่ยากเหรอ
ไม่ belt นี่ก็เปลี่ยนแต่ว่าต้องระวังนะถ้าคนใส่ไม่เป็นถ้าเกิดบางคนอ่ะใส่แอร์แบ็กอ่ะไม่ได้ถอดขั้วแบตเตอรี่อ่ะบางทีมีระเบิดใส่ตัวด้วยนะ
เหรอ
เออมันแบบ บางทีก็มันไม่ใช่ว่าเกิดจาก มันต้องรอการกระแทกอย่างเดียวมันไม่ใช่นะ
อืม
คือไฟอ่ะไฟที่มันวิ่งเข้าไปที่ชนวนหัวจุดอ่ะนี่ผมจะให้ดูเนี่ยนี่คือตัวจุดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมปลั๊กไฟอ่ะ
อ๋อ
นี่คืออยู่กับ belt
ครับ
เหมือนกันเลยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ พอตัวนี้จุดปุ๊บมันระเบิดปุ๊บ belt มันก็จะล็อกทันทีนี่ belt มันล็อก
อืม
ทำงานไม่ได้
อ๋อมันก็เสียเลย
ใช่เสียเลยก็เหมือนของพี่วุฒิตอนเนี้ยตายตัวเลยนี่
อ๋อ
เนี่ย belt ตายเลย
ครับ
แต่ถ้าเขามาเก็บซากอ่ะถ้าเขาไม่เอากลับอ่ะ มันก็เข้าทางเรา
อ่า
<laughs> เข้าทางเราเพราะอะไรเพราะว่าสาย belt มันเหนียว
อ๋อ
อย่าลืมนะว่า belt เส้นหนึ่งนี่ความยาวของ belt เกือบ2 เมตรอ่ะ
ครับ
เราก็เอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ไอตัวผ้าไนลอนเนี่ยเชือก belt เนี่ย
อ่า โอเคพี่
มันก็จะครับผม
ครับขอบคุณมากครับฝากด้วยพี่ฝากด้วยเอาเนียบๆเลย
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ด้วยครับ
ครับ